สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าสิงห์บลู วันนี้วันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 เรามาอัปเดตหลังเกมสำคัญค่ำคืนแห่งยุโรปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์หลังจากเชลซีเปิดบ้านเอาชนะบาร์เซโลนาไปแบบเด็ดขาด 3-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 5 ซึ่งต้องบอกว่าภาพรวมของเกมนี้เชลซีแสดงให้เห็นถึงความนิ่ง ความมั่นใจ และรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำได้ดีในทุกจังหวะ ตั้งแต่ต้นจนจบเกม บรรยากาศในสนามตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมต้องบอกว่าเข้มข้นมาก แฟนบอลเชลซีเต็มความจุ พร้อมเสียงเชียร์ที่กดดันคู่แข่ง และผลักดันทีมของเราไปพร้อมกัน เกมนี้มีทุกอย่างทั้งดราม่า ประตูที่ถูกปฏิเสธ การไล่ออก และ 3 ประตูที่ส่งให้เราคว้าชัยชนะเหนือทีมยักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนา ในช่วงต้นเกม เชลซีพยายามใช้จังหวะเล่นเร็วจากการเปิดบอลยาวของโรเบิร์ตซานเชส ซึ่ง2ครั้งในช่วงนาทีแรกสามารถพาเกมเข้าสู่พื้นที่อันตรายได้ทันที แนวรุกอย่าง estevao แสดงให้เห็นถึงการไล่บีบเกมที่ดุดันทำให้เราได้ลูกเตะมุมเร็ว และเกือบเปลี่ยนเป็นประตูแรกของเกม แต่สุดท้ายลูกยิงของเอนโซ เฟอร์นันเดสก็ถูกยกเลิก เพราะมีการฉลับแขนของเวสลีย์โฟฟาน่าในจังหวะก่อนหน้า ด้านบาร์เซโลนาเองก็มีจังหวะเกือบขึ้นนำจากความผิดพลาดเล็กน้อยของมอยเซส caicedo แต่เฟอร์รันตอเรสซึ่งได้โอกาสหลุดเดี่ยว กลับซัดหลุดเสาออกไปทำให้สกอร์ยังคงเป็น 0-0 แม้ช่วงหนึ่งบาร์เซโลนาจะเริ่มขึ้นเกมได้ดี และครองบอลเหนือกว่า แต่โอกาสจะแจ้งจริงๆ กลับเป็นของเชลซีมากกว่า โดยเฉพาะจากจานโต้กลับเร็วที่ใช้ความเร็วของเปโดรเนโตผ่านบอลจากริสเจมส์หลายครั้งทำให้แนวรับของบาร์ซ่าต้องตั้งรับอยู่ตลอด กลางครึ่งแรกเชลซีเกือบได้ประตูอีกครั้งจากลูกฟรีคิกของ estevao ก่อนที่เอนโซจะยิงจ่อๆเข้าไป แต่ธงล้ำหน้าก็ถูกยกขึ้นเพราะชาโลบาถูกมองว่ามีส่วนรบกวนเกม
จนกระทั่งนาทีสำคัญมาถึง จากจังหวะเตะมุมต่อเนื่อง คูคูเรย่าเปิดเรียดเข้าเขตโทษ เนโต้สกิดไปทางเสาสองทำให้เกิดความวุ่นวายตรงหน้าประตู และสุดท้ายเป็นกุนเด้ที่ทำเข้าประตูตัวเอง เชลซีขึ้นนำ 1-0 ท่ามกลางเสียงเฮอย่างกึกก้องในสแตมฟอร์ดบริดจ์ก่อนจบครึ่งแรก บาร์เซโลนายังต้องเจอข่าวร้ายเพิ่มเติม เมื่อโรนัลอาราโคถูกใบเหลืองที่ 2 ในจังหวะเสียบใส่คูคูเรย่าจนถูกไล่ออก เริ่มครึ่งหลัง เชลซีปรับหมากส่งอันเดรซานโตสลงมาแทนมาโลกุสโต พร้อมกับขยับริสเจมส์ไปเป็นแบ็คขวาตามตำแหน่งถนัด ซึ่งรูปเกมก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เชลซียิ่งคุมเกมได้มากขึ้น บาร์เซโลนาถอยต่ำลง และแทบหาช่องเจาะไม่ได้ เชลซีส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายอีกครั้งจากซานโตส แต่ก็ถูกยกเลิกจากจังหวะล้ำหน้าของ Garnacho อย่างไรก็ตาม ความกดดันต่อเนื่องก็แตกออกเป็นประตูที่สวยงามที่สุดของเกมในไม่กี่อึดใจถัดมา เมื่อ estevao รับบอลจากริสเจมส์ทางกลับขวา ก่อนจะเลี้ยงฝ่าแนวรับบาซ่า และยิงด้วยเท้าขวาเต็มข้อ บอลพุ่งแสกหน้าผู้รักษาประตู เสียบตาข่ายด้านบนแบบหมดสิทธิ์เซฟ เป็นประตูที่สะท้อนถึงคุณภาพของดาวรุ่งรายนี้อย่างแท้จริง ทำให้เชลซีนำห่าง 2-0 หลังจากนั้นเกมเริ่มเปิดมากขึ้น เชลซีมีพื้นที่เล่นสบาย ขณะที่บาร์เซโลนาแทบหาโอกาสได้ยาก กระทั่งประตูปิดกล่องเกิดขึ้นจากลูกจ่าย killer pass ของเอนโซ เฟอร์นันเดส ให้เลียมดีแลปซึ่งหลุดเข้าไปยิงบอลผ่านผู้รักษาประตูตุงตาข่าย แม้จะมีธงล้ำหน้า แต่ VAR กลับคำตัดสินทำให้เชลซีนำห่าง 3-0 อย่างเด็ดขาด ช่วงเวลาที่เหลือบาร์เซโลนาไม่มีทางจะพลิกสถานการณ์ได้ เชลซีเก็บเกมอย่างเป็นระบบ ไม่เร่งจังหวะเกินจำเป็น และสุดท้ายก็จบเกมด้วยชัยชนะอันยอดเยี่ยม 3-0 หนึ่งในค่ำคืนยุโรปที่แฟนสิงห์บลูจะจดจำไปอีกนาน ชัยชนะนี้ทำให้เชลซีขยับขึ้นอันดับที่ 5 ของตารางลีกเฟสยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและยังมีลุ้นเข้ารอบต่อไปอย่างเต็มตัว ก่อนที่เราจะหันมาโฟกัสเกมสำคัญสุดสัปดาห์กับอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีก นี่คือชัยชนะที่สำคัญทั้งในแง่ความมั่นใจ ฟอร์มการเล่น และภาพรวมของทีมในยุคของเอนโซ มาเรสกา
หลังจากที่เชลซีเปิดบ้านเอาชนะบาร์เซโลนา 3-0 เอนโซ มาเรสกาได้เผยเคล็ดลับพิชิตบาร์เซโลนาและข้อความสำคัญถึงผู้เล่น โดยมาเรสกาเปิดเผยว่านี่คือชัยชนะที่มีความหมาย แต่เน้นย้ำว่าทุกอย่างต้องเดินหน้าต่อทันที เพราะทีมยังมีโปรแกรมหนักรออยู่ในสุดสัปดาห์นี้กับอาร์เซนอล เขาบอกว่าผลงานเหนือบาร์เซโลนาเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ แต่ไม่ได้ทำให้ความจริงเปลี่ยนไปว่าเชลซียังต้องรักษาความสม่ำเสมอ และโฟกัสกับแต่ละเกมแบบวันต่อวัน หนึ่งในประเด็นสำคัญของชัยชนะครั้งนี้ คือวิธีการที่เชลซีปิดพื้นที่ และควบคุมเกมได้เหนือบาร์เซโลนาแม้ในช่วงที่ยังเป็น 11-11 มาเรสกาอธิบายว่าเป้าหมายหลักคือทำให้บาร์เซโลนาไม่มีความสบายใจเวลาครองบอลซึ่งเป็นหัวใจสำคัญตามสไตล์ของเขา เขาบอกว่าทีมซ้อมกันหนักมากที่คอปแฮม โดย 85%ของการฝึกซ้อมในสัปดาห์นี้ เน้นไปที่การแย่งบอล การตั้งตำแหน่งที่ถูกต้อง และการบังคับให้บาร์เซโลนาเล่นในพื้นที่ที่พวกเขาไม่ถนัด มาเรสกาชี้ว่าเมื่อเชลซีสามารถครองเกมไว้ได้เอง ก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องปรับจังหวะ และนั่นนำไปสู่โอกาสมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 3 ประตูที่ทำได้ หรือ 3 ประตูที่ถูกปฏิเสธ จึงไม่น่าแปลกใจที่เขาจะพอใจกับมาตรฐานการเล่นของทีมในนัดนี้ อีกช่วงสำคัญคือคำพูดของเขาถึงผู้เล่นในห้องแต่งตัว หลังการเฉลิมฉลองร่วมกับแฟนบอลที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เขาบอกว่าบรรยากาศในสนามยอดเยี่ยม และเป็นค่ำคืนที่ทีมอยากแบ่งปันให้แฟนบอลได้รู้สึกไปพร้อมกัน แต่เสียงเฮจบลง สิ่งที่เขาบอกผู้เล่นคือ พักผ่อนให้เต็มที่ 48 ชั่วโมง ฟื้นฟูพลังงาน แล้วเตรียมตัวพบอาร์เซนอล เพราะความท้าทายที่ยากกว่าเดิมกำลังรออยู่ มาเรสกาสรุปว่าชัยชนะนี้คืออีกก้าวหนึ่งของทีม แต่ไม่ได้ทำให้ความมุ่งมั่นลดลงแม้แต่น้อย ทุกคนต้องรักษาโมเมนตัมและความเข้มข้นนี้ต่อไป ซึ่งถือเป็นข้อความที่สะท้อนวิธีการทำงานของเขาได้อย่างชัดเจน
หลังเกมเมื่อคืนนี้ เกมที่เต็มไปด้วยพลัง ความมุ่งมั่น และที่สำคัญ เป็นค่ำคืนที่ทำให้ความฝันของนักเตะคนหนึ่งกลายเป็นจริง นั่นคือเลียม ดีแลป โดยดีแลปให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนฝันที่เป็นจริง เขาบอกว่าตัวเองเติบโตมาพร้อมความฝันที่จะยิงประตูในเกมระดับยุโรป และคืนนี้เขาทำได้จริงต่อหน้าแฟนบอลในบ้านของเรา ท่ามกลางบรรยากาศที่กดดันและคู่แข่งระดับบาร์เซโลนาประตูจ่อๆจากจังหวะชงของเอนโซ เฟอร์นันเดส เป็นเหมือนภาพจำที่เจ้าตัวจะไม่มีวันลืมไปตลอดอาชีพค้าแข้ง เกมนี้เชลซีออกสตาร์ทได้อย่างแข็งแกร่ง เราควบคุมจังหวะและจู่โจมอย่างมีวินัย หลังจาก estevao วิลเลียนดาวรุ่งวัย 18 ปี ก็จัดการโซโล่เดี่ยว และยิงประตูสุดสวยเป็น 2-0 ประตูนี้เรียกเสียงเฮดังสนั่นทั่วสนาม และทำให้แฟนบอลรู้สึกว่าเด็กคนนี้กำลังจะเป็นคนสำคัญของทีมในอนาคต ดีแลปพูดถึง estevao วิลเลียนว่า เขาอายุน้อยแต่เต็มไปด้วยศักยภาพ เขาเป็นเพชรดิบ และมีโลกทั้งใบอยู่ในมือ นี่คือคำยืนยันจากเพื่อนร่วมทีมที่เห็นศักยภาพของนักเตะบราซิลคนนี้แบบเต็มตาในสนามเมื่อคืน ส่วนแผนการเล่นของเอนโซ มาเรสกาในเกมนี้ ดีแลปอธิบายชัดเจนว่า ทีมเตรียมตัวมาเพื่อใช้ประโยชน์จากแนวรับที่สูงของบาร์เซโลนา เชลซีเน้นการเคลื่อนบอล การดึงจังหวะ และรอจังหวะสวนกลับ ซึ่งทั้งหมดทำได้ตามแบบที่วางไว้ เกมรับมีวินัย เกมรุกเฉียบคม และแสดงให้เห็นถึงความพร้อมที่จะท้าทายทุกทีมในยุโรป ดีแลปทิ้งท้ายว่าเรากำลังสร้างสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่นี่ เราดีขึ้นทุกวัน และเชื่อว่าเราสามารถสู้ได้กับทุกทีม คำพูดนี้สะท้อนบรรยากาศภายในทีมที่กำลังมั่นใจและมีแรงผลักดันอย่างมาก
อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจจากชัยชนะ 3-0 เหนือบาร์เซโลนาที่เชลซีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกด้าน หนึ่งในจุดเปลี่ยนของเกมที่ถูกพูดถึงอย่างมาก คือการปิดตายลามีน ยามาล ดาวรุ่งบาร์เซโลนาวัย 18 ปี ที่มีดีกรีถึงรองบัลลงดอร์และถูกมองว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่อันตรายที่สุดของทีมเยือน ก่อนเริ่มเกมคำถามที่แฟนบอลและนักวิเคราะห์หลายคนสงสัยก็คือ เชลซีจะหยุดยามาลได้อย่างไร เพราะผู้เล่นคนนี้มีทั้งความเร็ว เทคนิค การตัดสินใจที่เฉียบคม และเป็นหัวใจสำคัญของเกมรุกบาร์เซโลนาในซีซั่นนี้ แต่คำตอบที่เราได้เห็นในสนาม คือฟอร์มที่แข็งแกร่งเต็มร้อยจากมาร์ค คูคูเรยา อดีตเด็กปั้นลามาเซีย ที่โชว์ฟอร์มระดับมาสเตอร์คลาสในการรับมือกับดาวรุ่งร่วมชาติ คูคูเรยาถูกเอนโซ มาเรสกาปรับไปยืนสูงในตำแหน่งคล้ายวิงแบ็กซึ่งเป็นตำแหน่งที่ไม่ใช่โซนถนัดของเขา แต่กลับกลายเป็นว่าการขยับนี้นำไปสู่ผลงานที่ยอดเยี่ยมทั้งเกมรับและเกมรุก โดยประตูแรกของเกมก็เริ่มจากการเปิดบอลของเขา บอลลึกไปถึงเปโดรเนโตก่อนจะไปโดนกุนเด้สกัดเข้าประตูตัวเอง ส่งเชลซีออกนำและกุมจังหวะของเกมได้ตั้งแต่กลางครึ่งแรก แต่สิ่งที่หลายคนต้องชื่นชมมากที่สุด คือการป้องกันยาเมาตลอด 90 นาที โรเบโต มาร์ติเนสให้สัมภาษณ์กับ Amazon Prime หลังเกม โดยบอกว่าความดุดันของคูคูเรย่าคือกุญแจสำคัญ เขาเล่าว่าคูคูเรย่าตั้งใจบังคับยาเมาออกด้านนอกตลอดเวลา ไม่ให้กลับเข้าซ้ายเพื่อยิงหรือจ่าย เขาตามติดเร็ว ตัดบอลเร็ว ไม่ปล่อยให้ยาเมามีเวลาตั้งเกม หรือแม้กระทั่งสัมผัสบอลในพื้นที่สุดท้ายได้เลย ตลอดเกมเราแทบไม่ได้เห็นยาเมามีจังหวะสร้างอันตรายแบบที่เขามักทำในลาลีกาหรือแชมเปี้ยนส์ลีกรอบก่อนๆ นี่คือผลงานการประกบแบบมีวินัยและเข้าใจรายละเอียดของคู่แข่ง ที่ต้องยกเครดิตให้คูคูเรย่าแบบเต็มๆ
ในอีกด้านหนึ่ง ค่ำคืนนี้เป็นเวทีแจ้งเกิดอีกครั้งของ estevao วิลเลียน ดาวรุ่งวัย 18 ปีของเชลซี ประตูที่ 2 ของเกม ซึ่งเกิดจากการลากเลื้อยเดี่ยวก่อนยิงแสกหน้าผู้รักษาประตู เป็นหนึ่งในจังหวะที่ผู้ชมทั้งสนามลุกขึ้นยืนปรบมือ เสียงเฮดังสนั่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ เมื่อเทียบกันแล้ว นี่เป็นค่ำคืนที่ estevao โดดเด่นกว่ายามาลอย่างชัดเจน ท้ายเกม เลียมดีแลปถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรอง และยิงประตูปิดท้าย 3-0 ให้เชลซี เป็นประตูแรกของเขานับตั้งแต่ฟุตบอลสโมสรโลก และเติมเต็มค่ำคืนที่สมบูรณ์แบบของทีมในทุกรายละเอียด ชัยชนะในเกมนี้ไม่ใช่แค่ 3 แต้ม แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณว่าเชลซีของเอนโซ มาเรสกากำลังพัฒนาไปในทิศทางที่ถูกต้อง ทั้งเกมรับที่แข็งแกร่ง เกมรุกที่มีจังหวะ และการเติบโตของดาวรุ่งหลายคน ซึ่งรวมถึง estevao ดีแลปและแม้กระทั่งคูคูเรย่าที่หลายครั้งถูกมองข้าม แต่กลับทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในเกมระดับสูงเช่นนี้ ประเด็นสุดท้ายวันนี้ เราจะพาแฟนบอลทุกท่านไปร่วมบันทึกค่ำคืนที่น่าจดจำของ estevao วิลเลียน ดาวรุ่งที่กำลังเติบโตขึ้นมาเป็นหนึ่งในความหวังสูงสุดของเชลซี หลังจากโชว์ฟอร์มระดับเวิลด์คลาสในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ก่อนเกม หนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุด คือการเปรียบเทียบระหว่าง estevao กับลามีนยามาลสองดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในยุโรปตอนนี้ แต่เมื่อเสียงนกหวีดเริ่มขึ้น ทุกอย่างในสนามที่สแตมฟอร์ดบริดจ์กลับสะท้อนชัดเจนว่าค่ำคืนนี้เป็นของผู้เล่นเชลซีอย่างแท้จริง estevao วิลเลียนได้สร้างช่วงเวลาแห่งความมหัศจรรย์ที่ผู้ชมทั้งสนามยืนขึ้นพร้อมกัน ประตูโซโล่เดี่ยวของเขาในครึ่งหลัง ไม่เพียงแค่สวยงามในสายตาแฟนบอล แต่ยังเป็นจังหวะที่แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจ ทักษะ และจิตใจที่นิ่งกว่าผู้เล่นอายุเท่าเขาทั่วไป เขาพาบอลเลี้ยงผ่านแนวรับบาร์เซโลนาก่อนจะยิงด้วยเท้าข้างไม่ถนัด บอลพุ่งแบบที่ผู้รักษาประตูไม่มีโอกาสเซฟ เรียกเสียงเฮดังกึกก้องไปทั่วสนาม ปฏิกิริยาของแฟนบอลเชลซีหลังจบจังหวะนั้น เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและทึ่ง แฟนบอลคนหนึ่งพูดว่า Star Boy เราได้ยุติการถกเถียงเรื่องยามาหรือ estevao อย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าค่ำคืนนี้ estevao ได้ยืนอยู่เหนือคู่แข่งวัยใกล้เคียงกันอีกคน
อีกความเห็นหนึ่งกล่าวว่า เขาคือผู้วิเศษ เขาแสดงให้ยามาลเห็นวิธีการเล่นฟุตบอลในวันนี้ เป็นคำพูดที่แฟนบอลจำนวนมากเห็นพ้อง เพราะยามาลแทบไม่มีบทบาทในเกม และไม่สามารถเจาะเกมรับของเชลซีได้เลยตลอดทั้งคืน
แฟนบอลอีกคนถึงขั้นบอกว่า นักวิจารณ์มาดูยาเมา แต่กลับได้เห็นผู้ชนะบัลลงดอร์ในอนาคต คำนี้อาจจะดูเกินจริงสำหรับบางคน แต่ชัดเจนว่า estevao กำลังสร้างรอยประทับลึกในใจผู้ชม ด้วยพัฒนาการที่ต่อเนื่องตั้งแต่ย้ายมาลอนดอน ยังมีเสียงแซวเบาๆจากแฟนบอลเชลซีว่า ลามีนยาเมาพลาดเที่ยวบินมาอังกฤษหรือเปล่า ไม่เห็นเขาเลยคืนนี้ แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของฟอร์มทั้งสองคนในค่ำคืนนี้ บางคนยังกล่าวอีกว่า การยิงประตูใส่บาร์เซโลนาน่าจะมีความหมายเป็นพิเศษสำหรับ estevao เพราะเจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาเคยฝันอยากเล่นให้สโมสรแห่งนั้นในวัยเด็ก เมื่อกลับมามองภาพรวม ผลงานของ estevao ในเกมนี้เป็นเหมือนการประกาศตัวเองในเวทียุโรปอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งความมั่นใจ การตัดสินใจ และผลกระทบในเกมรุก เขากำลังเติบโตขึ้นเป็นหนึ่งในเครื่องจักรสำคัญของเอนโซมาเรสกาและแน่นอนว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางอันยาวไกล สุดท้ายนี้ ผมอยากชวนแฟนบอลเชลซีทุกท่านร่วมแสดงความคิดเห็น คุณคิดว่าประตูของ estevao เมื่อคืนนี้อยู่ในระดับไอคอนิกของสโมสรหรือยัง และเขากำลังพัฒนาเร็วกว่าที่คุณคาดหวังไว้หรือไม่ แสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า ขอบคุณครับ